สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพี่น้อง มาพบกับแม่พรรณคือเก่าค่ะ ในช่อง APM Channel ค่ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้บ่มีอีหยังมากมายเด้อพี่น้อง กินข้าวกับทอดปลาค่ะ ปลาทับทิม
กรอบๆหอมๆจ้า
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง อบสมุนไพรด้วย
อืม
แล้วก็ส้มตำอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ส้มตำบ้านๆเรา
เพราะสิว่าแม่กับลูกคู่นี้คือมักแท้ส้มตำกับข้าวเหนียว
ผักเหมือนเดิม
ผักคือเก่าค่ะ มาเป็นสวนคือเก่าค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันจ้า
เอาเลยนะแม่
ผมก็เลิกงานเด้อพี่น้อง
ผมไม่เลิกงานพี่น้องหิวเข่าวหลาย
ฮ้อนๆค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ขอจ้วยหน่อยเลย
ลูกเห็นคือบ่เห็นชัดแน่ลูกพี่น้องเพิ่นเห็นชัดแน่
หืม เห็นนี่ยังชัด
เห็นเจ้าของนั่นล่ะเห็นเจ้า
โอ้ยชัดแล้ว
มาพี่น้องมากินนำกัน ส้มตำ แซ่บๆอาหาร แซ่บๆแม่กับลูกคู่นี้มากินข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง โดนๆเที่ยสิกินข้าวเจ้าแน่ข้าวเหนียวแน่
อืม
แซ่บบ่ลูก
อืม
กินข้าวเป็นไงเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งข้าวเป็นไง
เผ็ดใช่ไหม
แซ่บ
สำหรับอุ้ยแซ่บนะแต่สำหรับแม่เผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดของลูก
อุ้ยชอบอือฮึอุ้ยชอบ
มันจังซืน
เนี่ย
กิน ของมันซืน
ตำเหมือนบ้านเราเลย
อืม
โอ้
อืมเอาไข่เค็ม
อืม
ไข่เค็มแม่
อืม
อันนี้ไข่เค็มนะพี่น้องแม่พรรณกินไข่เค็ม ทอดปลากรอบๆร้อน
Oh my god, so delicious.
มาพี่น้องแซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรรณกับลูกชายจ้าขอบคุณหลายๆ
อืม
ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณครับ ที่เป็นให้กำลังใจ อืม
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับ อืม
ตำบักหุ่งแซ่บดีแม่ว่ารสชาติล้ำ พอดีพอดีบ่เผ็ดบ่ กับปลา
อืม
ต้องปลากระโดนมือ
ไม่หิวข้าว
หิวข้าว ถ้ากินข้าวกับลูกชายพี่น้องเขาก็เลิกงาน ไปค่ำซุมื้อ เมียวแม่นเลิกค่ำซุมื้อ
อืม เอา overtime
เฮ็ด overtime ซุมื้อพี่น้อง ช่วง เทศกาลพี่น้องเอ้ย ช่วงใกล้คริสต์มาส
อืม
มันเลิกดึกซุมื้อ 4 ทุ่มก็ยังมี ก็สิว่าโอ้ยแมวแม่นอิหยังคือ ย่างนำ ดึกแต่ว่าติลูก
Yeah.
กินวึบวึบเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแม่กับลูกคู่นี้กินข้าว เพิ่นบ่ว่าดอกเนาะลูก
อืม
เพิ่นฮู้อยู่ว่าคนทำงาน
อืม คนไทยมักตัว ว่ากินเขาเป็นแซ่บอะ กินง่ายๆอย่างนี้แหละพี่น้อง กินเหมือนเราอยู่บ้านนี่แหละ กินเหมือนบ้านๆเรานี่แหละมีความสุขสุดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่กับลูกคู่นี้มักอาหารบ้านเฮาเลยพี่น้อง มันจังอุ่นท้องบ่ลูก
อืม
มันจังแซ่บ
แล้ว
มันจังได้รสชาติ
ไม่ได้กินปลาร้าปลาแดกปลาแดกบองไม่ได้อยู่ไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย แม่ใส่ปูไว้อันนี้เหรอ
เอาต้มก่อน แม่ทำสุกแล้ว
อืม
ผู้ใดอยากกินน้ำแม่
สองครั้งละ
อืม อืม เอาตกมือสองครั้ง
อืม
พี่น้องไว้กินเปล่าไรจัง
แม่เหนื่อยไหม
เมื่อยแล้วเราเฮ็ดงานดู
อืม เป็นไงงานไหมครับ busy เหรอ
มันก็ busy ทุกมื้อน่ะ
อืม
แล้วคนก็ออกอ่ะ
อืม
คนออกเขาไม่รับคนใหม่ด้วย
แล้วเพื่อน อือฮึแล้วเพื่อนไม่ออกจริงปะ
อือ
เอาเหรอ
เนี่ย
อืม
แม่บอกว่า ไอ้แม่บอกกับไอ้หัวหน้าไอ้
อืม
ที่คนที่แม่มากมั่นไหม
อืม อืม
มันว่า เขาบอกฉันฟัง ว่า ฉันแนะนำเขาว่า ฉันก็แนะนำเขาอยู่ว่า คือพ่อบอกกับเจ้าว่าบ่อยากออกไปข้างนอก ไม่บ่ล่ะ
อืม
มึงเจ้าก็ฟังเหตุผลอยู่แล้ว บ่อยากเฮ็ดหยังเขาก็บอกเขาได้เด้ลูกเขาก็ฟังอยู่เด้
อืม อืม แล้วเขา change position ให้
แย่ มันก็เลยตอบเขาก็เลยตอบแม่ว่า ไม่ ไม่หรอกพัน เขาไม่อยากทำงานแล้ววะเขาว่า
อืม ไม่ก็ว่า ถ้าอยากทำก็คือ
มันต้องหาวิธีใช่ไหม
อืม
พวกแม่สิมานำกันสามคน ออกไปแล้วสองเหลือผู้หนึ่งแม่ก็เลยมาอีกผู้หนึ่ง
ใช่
ไอ้จูลี่
อืม ถ้าออกอีกวิจะซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ ก็ไปส่งแม่ตอนเช้า เอาสกูตเตอร์ไว้ข้างหลัง
อืม มาบ้านเราบันไดก็ได้แม่ขายมาไม่ได้
อืม
ว่าบ่อยากออก เพราะว่าเขาเห็นงานหลาย
อืม
งานหลายเขาว่า
อืมงานก็คืองานปะ งานหลายตัวดี
ขนาดแม่สิเอา60แล้วแม่ยังบ่อยากงานเนาะหมูเนาะ
งานหลายตัวดีบริษัทจะได้แข็งแรงอยู่จะได้ทำนานๆใช่ไหมล่ะ
Yeah. Yeah. I must
อ่า
I look at the how work.
เรื่องที่เรารู้จักวิธีเฮ็ดกับมันแม่นบ่
Yep.
แม่เฮ็ดบ่ทันงานแม่หลายแม่ก็เอิ้นมันมาเฮ็ดซอย ต้องมันเป็นหัวหน้ามันต้องมาดูแลอยู่แล้ว
อืม
แม่นบ่
แม่ทอดปลาได้ perfect มาก
ไม่ไปใช้ไฟแรง
อืม เออ
แม่ใช้ไฟอ่อน
เออเคี้ยวได้หมดเลย
แล้วเราจะกินได้หมดทั้งตัว
อือฮึ perfect มาก
ถ้าไฟแรงมันสิบ่สุก มันสิสุกข้างนอก
อือฮึสุกทั่วเลย ไม่ไหม้เลย
อร่อย
อืม
กินไข่เค็มเด้อพี่น้องแม่พรรณกินไข่เค็ม กินอยู่นี่ไข่เค็ม
เพื่อสุขภาพ
ครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บยามนั้น เป็นคนขาดบักหุ่งนี่ซื้อไปตลอดเด้อพี่น้อง ซื้อไปในตู้เย็นตลอด อันแม่เมียส่วนลูกชายกินข้าวกับตำบักหุ่งโลด
อืม มันแซ่บตัวพี่น้อง
กินบึบๆ โลดเด้พี่น้องแม่พรรณ
อืม
ว้ายแซ่บ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ ก่อนอื่นแม่พรรณก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจ ให้เฮาแม่กับลูกสองคนค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่พรรณเด้อค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง APM Channel ค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย